ไปที่คู่แมนยูไนเต็ดก่อนแล้วนะเจอแอสตันวิลล่าเป็นแมตช์ที่ต้องชนะด้วยกันทั้งคู่ถ้าวิลล่าชนะได้
ครับผม ค่ะ
โอกาสในการลุ้นที่ สี่เขาก็ยังสดใสและแมนยูโอ้โห top four นี่ห่างไกลเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนหกคะแนนไปกลับ
อือหือ โอ้ตอนแรกหล่นไปนู่นนะเกือบสองหลักแล้ว
ใช่ฮะ ใช่ครับ แล้วแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่มีข้อแม้อื่นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตามสเปอร์เยอะ
ค่ะ
เก้า คะแนนก่อนหน้านั้น
ตามวิลล่าเองนี่ก็ด้วย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นคู่แข่งโดยตรง แล้วก็เกมเยือนนะครับ ในยุคของเทนฮากเนี่ยไม่เคยชนะ top eight เลย ไม่ เคย
top eight เลยเหรอะค่ะ
อันดับแปดเนี่ยหนึ่งในแปดเนี่ยไม่เคยชนะเกมเยือนนะครับ
อือหือ
คือเป็นนัด away นี่คือไม่เสมอก็
ถ้าเอาเวก็คือต้องไปกินหมูอย่างเดียวก่อน
แพ้ตลอด ใช่ฮะ <laughs> ก็เอาง่ายๆว่าผลงานของเอริค เทนฮากถ้ารวมทุกทุกถ้วยนะครับ ในเกมเยือนเนี่ยชนะ
ค่ะ
สิบสี่ แพ้ สิบสี่ เลยนะคุณดุล
โอ้โห
คือมัน ห้าสิบ ห้าสิบ เลยอะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดก็ออกสตาร์ทด้วยความมั่นใจนะครับตัว
อือหือ
สิบเอ็ด รายชื่อเนี่ยเปลี่ยนแค่ลิซานโดคนเดียวเพราะว่ามาร์ติเนสเจ็บ
อ่าเพราะว่ายังเจ็บอยู่ค่ะ
นะครับก็นำออกนำอย่างรวดเร็วนะครับลัสโซไฮลุนยิงโหติดต่อกันครับสิบเอ็ด ลูกเข้าไปแล้วนะครับ
ใช่ จากตอนแรกที่หลาย ๆ คนกังวลว่าแบบเฮ้ยจะปืนฝืนหรือเปล่าทำไมทำประตูในลีกไม่ได้สักทีพอเครื่องติดปุ๊บก็คือไปเลยค่ะต่อเนื่อง
ยิงไม่ได้เลย อืม ครับ ใช่ฮะ แต่ว่าหลังจากยูไนเต็ดนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยแอสตันวิลล่าเล่นดีนะครับ
ค่ะ
ทำได้ดีกว่าแมนยูในหลาย ๆ จังหวะนะครับ
อือหือ
ด้วยความมั่นใจของเขาด้วยนะครับ แล้วอูไนเอเมรี่เนี่ยถอยหลังลงคลองมากเขาจะเป็นทีมที่บุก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 เขาก็บุกแมนยูฮะบุกไปแต่ว่าอย่างที่คุณอูนบอกเมื่อวานนี้โอนาน่าเนี่ยผมใช้คำว่าเขาคือฟอร์มอินเตอร์ดีกว่า
ค่ะ อ่าค่ะ
ฟอร์มตอนอยู่งูใหญ่ อ่ะเพราะฉะนั้นนักฟุตบอลคนหนึ่งครับการที่เขาฟอร์มตกหรือฟอร์มหล่นลงไปอ่ะไม่ใช่หมายถึงว่าเขาอ่อนหรือเขาเก่งนะ
อือหือ
บางทีมันแค่แบบผลงานก่อนหน้านี้โอนาน่าเนี่ยเรียกว่าฟอร์มตกก็ได้นะครับหลายคนอาจจะบอกโอ้ยมันฝีมือไม่ถึงมันห่วยมากเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือหือ ไม่ให้เวลาเขาปรับตัวสักหน่อยเหรอคะ
อ่าแล้วพอนั้นนี่พอออกสตาร์ทดีก็เซฟได้นะจนสุดท้ายโดนตีเสมอหนึ่งเท่านะครับลูกตีเสมอเนี่ยถ้าใครเห็นเนี่ยมันมีจังหวะจังหวะที่เราเพวารานะครับสกัดบอลเสร็จเหมือนไปตีหลังโอนาน่าเซแตงอะ
อ่ะ
thank you แล้วเขาก็ลืมประกบตัว
เออ ค่ะ
โดนตีเสมอนะครับแต่ว่านัดนี้นะครับผมไม่เห็นสักคนใน social media ชมเอริค เทนฮากเลยจริงๆเขาแก้เกมดีมากนะแมตช์เนี้ย
เอาคุณวีรพลชมเลยค่ะ ถ้างั้นเป็นตัวแทนชาวเน็ตหนึ่งเลยค่ะ
ครับผม อย่างเช่นเขาทำไมด่าลินเดเลิฟกันเพราะว่าลินเดเลิฟเนี่ยไปเล่นแบ็กซ้ายลุคชอเจ็บพักครึ่งครับ
อือหือ อืม อ่าใช่ใช่เป็นเรื่องที่หลายคนเป็นห่วงเหมือนกันว่าแบบหุยทำไมถึงมาถอดตอนพักครึ่งเพราะว่าการที่ไม่มีแบบมาร์ติเนสลิซานโดมาร์ติเนสก็น่าเป็นห่วงแล้วแล้วชอเพิ่งจะกลับมาไม่นานทำไมจะไปอีกแล้วหรอเกิดอะไรขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ เจ็บ เออ เจ็บมีอาการแบบเหมือนเหมือน
ค่ะ
feel ไม่ดีเขาก็เลยถอดออกนะครับแล้วลินเดเลิฟเนี่ยแมนยูไม่มีแบ็กซ้ายวันพิซซ่าก็เจ็บ
อืม ค่ะ
นะครับก็ต้องแบบใช้วิธีแบบนี้เอาเซนเตอร์ไปเล่นทางฝั่งซ้ายซึ่งมันไม่ดีหรอกหลังเกมเขาได้สี่คะแนนนะครับแต่ต้องเข้าใจว่ามันเป็นการแปลงมาถือว่าเหมือนลด
อือหือ ค่ะ อืม
รถรถไปติดแก๊สอะ ใช่ป่ะเออมันก็แปลง
<laughs> โอเคโอเคโอเคปรับปรับเครื่องนิดหน่อย
เออมันก็ยากนะครับแต่ว่าเมื่อวานจริงๆแล้วอย่างที่บอกเอริค เทน ฮากแก้เกมดีนะฮะ
ค่ะ
เออเขากล้าถอดแรดฟอร์ด ถอดเลย
แรชฟอร์ดไม่ได้เลยจริงๆอ่ะพอตั้งแต่ที่มีประเด็นดราม่าเรื่องต่างๆปุ๊บเนี่ยเหมือนไปเลย
อ่ะ ก็คือ ใช่ เอาออกเลย ใช่ฮะแล้วแล้วอีกหนึ่งจุดคือเขาเริ่มเห็นว่าทางซ้ายไปไม่ได้เขาโยกการ์นาโชมาเล่นกับแรดฟอร์ดเลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าสลับฝั่งนะซึ่งแผนนี้จริงๆสมัยก่อนเฟอร์กี้เคยใช้ตอนใช้ลูนี่โรนัลโด
อือหือ
และอย่างที่สองที่ดีมากนะครับตอนที่หนึ่งเท่าเนี่ย
ค่ะ
เขาเอาแม็คโทมิเนย์มาเล่นเป็นหน้าคู่ และแมนยูเล่นเหมือนระบบ
อืม
สี่ หนึ่ง สาม สอง
ค่ะ
ซึ่ง work มากแต่ผมไม่เห็นสักคนเลยที่ชมเขาแล้วสุดท้ายก็มาพร้อมประตูชัย
ค่ะ
สองหนึ่ง เอาชนะได้นะครับแต่ว่าเป็นการผมใช้คำว่าเป็นการโกงความตายดีกว่าครับเพราะว่าตอนหนึ่งเท่าเนี่ยวิลล่าเกือบนำแมนยู
อือหือ
สองหนึ่ง หลายครั้ง
จริงๆวิลล่าก็ทำได้ดีนะคะ
ใช่ ใช่ครับแล้วสุดท้ายก็เป็นแม็คโทมิเนย์หม่งเข้าไป
อืม โอ้ลูกชายคุณวีรพลโอ้โหวันนี้นี่แบบไอ้เมื่อเกมเมื่อคืนนี่คือหลายคนที่เป็นขวัญใจพี่ป๊อปที่ทำได้ดีมากเลยนะ
จอด แม่ ยกเว้นเบอร์ยี่สิบนะ
ค่ะ
เดียโก้ดาโลเจ
เออ
ผมด่ามาโดยตลอดโหแต่ว่า
ดีดี
เฮ้ยดีมาห้าเกมติดแล้วนะขยี้ตาทุกเกมเลยแมตช์เนี้ย
ไม่โหลแล้ววันนี้เป็นแบบเบโลแล้วเออ
เออเฮ้ยมันไม่ใช่แค่แค่มาตรฐานนะฮะแต่แบบระดับแปดคะแนนเลยนะพอแอสซิสต์ลูกที่สองเนี่ย
ค่ะ
ดีมากแล้วไม่ใช่แค่ฟลุกเตะนะไม่ใช่แบบขุดดินแล้วแบบพอครึ่งแรกเขาก็มีจังหวะโยนดีหลายรอบ
อือหือ ค่ะ
ไม่รู้อยู่ดีๆไปเนี่ยคนเราก็พัฒนาได้ไง
อืม
ใช่ป่ะ
อันนี้นอกเรื่องนิดนึงได้ไหมตอนที่มาไทยอ่ะตอนแดงเดือดที่ไทยอ่ะดาโลเป็นหนึ่งในนักเตะแมนยูที่อุ่นประทับใจเขานะคือตอนที่มาแจกลายเซ็นนะตอนนั้นเนี่ยคนที่
ได้ฮะ ครับผม
nice แล้วก็แฟนบอลชมกันเยอะมากก็คือมีบรูโน่แน่ๆเพราะบรูโน่อยู่กับแฟนคลับนานมาก
อ่ะ เซ็นตลอดเวตลอดเวลาอ่ะ
คือแถวจะยาวแค่ไหนจะสนามซ้อมจะที่โรงแรมก็คือพร้อมเซ็นให้อีกคนหนึ่งก็คือดาโล
ไม่สน ใช่ ครับ
คือตอนนั้นอ่ะอุ่นอยู่มันมันเป็นช็อตในสนามพอดีแล้วเขาซ้อมอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็คนก็ไปขอลายเซ็นเนาะเพราะว่ามันจะมีบัตรที่แบบซื้อบัตรเข้าไปดูซ้อมได้ใช่ปะเออเออ <laughs> แล้วทีนี้อุ่นก็แบบเห็นเขาคุยกับที่บ้านอยู่อุ่นก็ไม่กล้าเข้าไป
เอาวินโดว์เลย
เสร็จปั๊บ
<laughs> เอาวินโดว์แล้วขอโทษครับออนไลน์คงจะเห็นนะฮะ
เสร็จปั๊บก็คือว่าอุ่นก็เลยแบบเออไม่กล้าละก็จะเดินหนีเขาอะบอกว่าให้รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเซ็นให้อันเนี้ยน่ารักแล้วเขาเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งใช่ค่ะ
ครับผม เหรอ คือเป็น เป็นคน friendly
ก็หวังว่าจะไม่โหลแล้วหวังว่าจะแบบเป็นกลับมาสู่การเป็นดาเลอร์อย่างนี้
ใช่ด้วยแล้วด้วยนิสัยเขาจริงๆก็เป็นแบบนั้นด้วยนะครับแล้วก็เขาก็น่าจะติดจากตอนที่อยู่ในอังกฤษด้วยคุณนุนเพราะว่านักเตะส่วนใหญ่อะที่ฟอร์มการเล่นยังแบบไม่ค่อยสม่ำเสมอกันแกว่งเนี่ยเขาจะพยายามซื้อใจแฟนบอล
อื ม ค่ะ ค่ะ
ซานโชแม็กควายก่อนหน้านี้คือแจกอะไรเซ็นแจกนานมากแจกยกเว้นพวก มาซิยาล
ค่ะ
แรดฟอร์ดการ์นาโชการ์นาโชเรื่องนอกสนามก็ดีนะ
อือหือ ดี
เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบ
ค่ะ
friendly กับเพิ่งจะมีลูกด้วยไงก็เลยแบบเจอเด็กไม่ได้เหมือนโรนัลโดเจอเด็กนี่คือจะเดินเข้า
อือหือ ให้ตลอด
ให้ของให้ของตลอดเวลาอ๋อคุณอุ่นเจอดาโลที่เมืองไทยแล้วก็ชอบ
ค่ะ ใช่กานาโชเนี่ยมี ดี เอ็ม ตอบช่างภาพไทยเราคนหนึ่งด้วยนะว่าแบบถ่ายรูปแล้วแท็กเขาไปใน
เหรอ
ไอ จี แล้วเขาก็แบบตอบกลับมาทางดี
อื
เอ็ม บอลว่าแบบ thanks man thanks mate อะไรประมาณเนี้ย
ม ครับอืมดีดีดียังมีดีอยู่นะ
เออ เฮ้ย
อ่า
<laughs> ดีดีสีชมไปก่อนเราไปดูหลังเกมกันนิดนึงไหมคะเอริค
ครับผม ครับ
เทน ฮากก็บอกว่าโอเคคือนัดเนี้ยเหมือนทุกคนนะทำตามเป้าหมายได้กับการที่จะขยับเข้าใกล้ top four เพราะตอนนี้ขึ้นมาสู่
อือฮึ
top six แล้วอย่างที่พี่ป๊อปพูดไปแหละว่ามันถอยหลังไปสักไกลเลยตอนนี้เริ่มจะเร่งเครื่องละใกล้จะใกล้จะแบบเข้าสู่ท้ายฤดูกาลเข้าไปทุกทีเนาะถ้าไม่เร่งตอนนี้ก็ไม่รู้จะเป็นตอนไหนแล้วนะคะก็เลยบอกว่า happy มากๆกับสามแต้มที่สำคัญในวันนี้เพราะว่าการเจอกับทีมอย่างวิลล่าเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยแล้วก็
ใช่ยากนะฮะ
เล่นเกมเยือนด้วยอ่ะคือ
ใช่
หูการมาเอาชนะที่วิลล่าพาร์คมันไม่ใช่งานง่าย
เอ่ออุนไนเอมิลี่น่าเห็นใจสามเกมที่เขาเจอกับแมนยูไนเต็ดอ่ะ
ค่ะ
เขาดีกว่าแมนยูสอง
อือหือ
แล้วก็พอๆกันหนึ่ง นัดที่เล่นในโอลด์ทราฟฟอร์ดฤดูกาลที่แล้วเมษายนผมไปดูที่โอลด์ทราฟฟอร์ด
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
โอ้โหเหงื่อแตกคุณอุ่นคือมันสูสีมากมันเบียดกันมากแล้วแมนยูหมดแรง
อือหือ ค่ะ
ช่วงนั้นลุ้นบอลถ้วยสองใบ แล้วเบียดชนะมา หนึ่งศูนย์
ค่ะ
แล้วพอซีซั่นนี้ ไอ้แมตช์ที่โดน สองศูนย์ อ่ะ
ค่ะ
โดนนำก่อน ศูนย์สอง นะครับก็คือวิลล่านำแมนยูกลับมาชนะ
อือหือ
สามสอง ฮอยลุนยิง
ค่ะ
นัดนี้ก็เรียกได้ว่าครึ่งหลังเป็นของวิลล่า
จริง
คือสามอ่ะอูไนเอมิลี่ดีกว่าเทนฮากสองแต่แพ้หมดเลย
ค่ะ
ยังหาทางกลับมาแพ้แต่แต่มันก็มีรายละเอียดในในเกมนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
เขาไม่มองหนึ่งคะแนนครับ ผมว่าอูไนเอมิลี่อ่ะเขาคุมวิลล่าเขาเหมือนตอนเขาคุมบีอาร์เอลครับในในหลายๆเกมเล่นในบ้านเขาจะเอาสาม
อืม อือหือ
เนื้อออกป่ะตอนหนึ่งเท่าเนี่ย
คือแค่เสมอมันไม่พอสำหรับการเป็นเจ้าบ้าน
เออ ซึ่งบางครั้งเวลาเจอทีมใหญ่อ่ะ มันเคยทำได้ไงก็คืออย่างเช่นเจอแมนซิตี้โอ้โหอันนั้นเขา masterpiece เลย
ค่ะ
เจอแมนซิตี้เขาปราบเรือใบแบบ
เอาอยู่
ครองบอลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอมาปี สองพันยี่สิบสี่ หลังเบรกทีมชาติไอ้เบรก winter break ไปอ่ะ
ค่ะ
เขากลับมาเขามีปัญหา
อือหือ
แพ้ไปแล้วสองแมตช์
อ่าเพิ่งแพ้เชลซีมาก่อนหน้านี้
อ่าแพ้เชลซีนี่ก็ ผมว่าตอนเขาแพ้เชลซีเขาคล้ายกับนัดนี้ที่แพ้แมนยูนะ
คือเหมือนเล่นดีแต่ว่าทำไม่ได้โธ
อาถรรพ์เหร่อ
เอออ่ะ
ก็ได้นะ
ค่ะได้ไหมถือว่าเป็นอาถรรพ์ได้ไหมคะ
ก็ได้นะ อาถรรพ์มัน มันสถิติมันวิทยาศาสตร์มากเลยอะ
อืม
พอใครได้รางวัลเนี้ย
ค่ะ
ผลงานจะตกลงแบบเห็นเลยอะ
มันเป็นความกดดันหรือเปล่า มันอาจจะไม่ใช่อาถรรพ์ไหมเหมือนแบบว่าทำมาดีแล้วใช่ไหมตอนที่มันกำลังดีแบบไต่ขึ้นกราฟกำลังพุ่งอ่ะคนอาจจะไม่ได้โฟกัสมากขนาดนั้น
ก็ไม่รู้อะ ครับ
แต่พอว่ามันดีขึ้นมาแล้วไงคะคนก็เหมือนพอดีอ่ะมันเสมอตัวไง
มีสิทธิ์ครับ
แต่ว่าพอมันไม่ได้ดีเท่าเดิมอ่ะ
อืม ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะโดนละอาถรรพ์หรือเปล่าฟอร์มตกไหมวิพากษ์วิจารณ์กันไป
อืม